ชัดๆสำหรับตอนนี้นะครับ คือเสาประตู อันนี้ยังไม่โดนขยับ แต่อันนี้ เราพยายามทำตำแหน่งให้ดูละ ตอนนี้ยืดประตูมาละ เห็นไหมครับ มิติต่างๆ มันจะโดนเปลี่ยนละ จากรถที่เป็นซีดานธรรมดา มันจะกลายเป็นคูเป้ทันทีเลย แล้วก็เป็นคูเป้ที่ ดูไม่เคอะเขินไม่ขัดกับตัวรถด้วย ผมมองว่า ทำไงก็ตามให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้ารุ่นนี้มันมีคูเป้จริงๆอ่ะ มันต้องมีการยืดประตูนะ มันต้องมีการขยับเสา มันต้องมีการทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ไม่สามารถสังเกตได้ว่า อันเนี้ยเป็นรถดัดแปลง อันเนี้ยมันคือรถที่ออกมาจากโรงงาน ไอ้เทคนิคแบบนี้เขาเรียกยาวตัดสั้นต่อ ไม่พอสร้างใหม่ <laughs> สั้นๆเลยนะ ครับถ้ามาดูจากฝั่งเนี้ย ความชัดเจนจะอยู่นี่เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับ นี่ พยายามทำให้ดูว่า เสาประตูเก่าอยู่ตรงนู้น แต่ตอนเนี้ย มันโดนขยับมาแล้ว สังเกตจากจุดนะครับ นี่ ที่เราเอาซีกประตูจากด้านนี้มาใส่ด้านนี้ เห็นไหมครับ จอหลังก็จะเล็กลงละ นี่แหละครับ เราทำเจ้า อี แปด คันเนี้ย จากจินตนาการจากกระดาษกาว เล่าเรื่องราวเข้าไปใหม่ ชีวิตของมันต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตแน่นอนจากสิ่งที่เราทำไปครับ สิ่งสำคัญของการดัดแปลงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากมากนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าสิ่งสำคัญเนี่ย ควรจะศึกษาความรู้กับมันก่อนว่าการทำสี่เป็นสองเนี่ย มันมีขั้นตอนแบบไหน แล้วก็มันมีสิ่งสำคัญที่ควรดูคืออะไรบ้าง มีการคำนวณนะครับ สิ่งต่างๆที่มันเป็นผลกระทบเกี่ยวข้องกับการดัดแปลงในครั้งนี้ เช่น ตัวเฟืองยกกระจกนะครับ แล้วก็กระจกหูช้างหลัง กระจกบานหลังนะครับ ซึ่งเราต้องตัดใหม่หมดเลย การยืดประตูการขยับเสา มันจะทำให้โครงสร้างของรถ มันอ่อนลงหรือเปล่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กับการคำนวณเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าใครจะคิดนำไปเล่น ใครจะคิด เอาไปดัดแปลงแบบเนี้ย สิ่งเนี้ยศึกษาให้ดีก่อนที่คิดจะทำ